เคล็ดไม่ลับกับการตลาดฉบับดรภูนะครับ วันนี้พี่ภูเนี่ยจะมาเล่าในเรื่องของหลักการกลยุทธ์ทางการตลาดแบบ FOMO FOMO ก็คือ Fear of Missing Out คือกลัวที่จะพลาดโอกาสทอง กลัวที่จะตกกระแส กลัวที่จะพลาดโอกาสสำคัญ นั่นคือหลักการของ FOMO ซึ่ง FOMO เนี่ยเขาบอกว่าด้วยตัวหลักการของเขาจริงๆอ่ะมีอยู่ 3 ข้อ 1. ทำให้รู้สึกว่าเวลามีเวลาจำกัด เรียกว่าจำกัดทางด้านเวลา เป็นการกระตุ้นอารมณ์อย่างหนึ่งที่ให้ผู้บริโภคมีเวลาในการตัดสินใจน้อย พูดง่ายๆว่าก็ต้องซื้อด้วยอารมณ์ 2. ทำให้รู้สึกขาดแคลน สินค้านี้มีจำนวนจำกัด แล้วก็มีราคาพิเศษเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น 3. Social Proof มีอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาให้ความเห็นเข้ามาเกี่ยวข้องในการใช้สินค้าหรือบริการนั้นๆ นี่คือหลักการของ FOMO ครับ